เนี่ยขึ้นรถหนีดีกว่า
ไหนนะ เออได้อะไรไปเลย มันเยอะไปเว้ยหนีกันดีกว่า
นี่ไงกูว่าแล้วอุ้ยอุ้ยเต็มเลยอุ้ย
นี่กระบาลแยก
เฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกินเฮ้ยเกินเกิน
อุ้ย อุ้ยโอ้โห ยิงกันง่ายมากเลย
ทำไม
เฮ้ย
นี่หนึ่งหนึ่งมาเฮ้ยไอ้บอส
อะไรวะ
2B 2B
ฮะ
2B
ทูบีมันก็ไปซื้อเกมมาเล่นดิ
เนี่ย 2B
อะไร
เนี่ยบอส 2B
โอ้ skin นาฬิกาก็มีนะเว้ย
เหี้ยเชี่ย นี่
เกมมึงความมือยาก
ลงไหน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 
โดดลงไปโดนยิงตายหาอีกเชื่อกู
stadium เปล่า stadium เปล่า
เตเดียมอ่ะเตเดียม
ไอเดียมเปล่าไอเดียมเปล่า
เดียมอ่ะเดียมอ่ะ
เออเอาเดียมเปล่าเอาเดียมเปล่า
เออ
ไอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งลงไหนลงไหนอ้าวไอ้หมอนี่
เอ้ยจะเอาลงไหนแล้วไอ้เหี้ย
หันหลังเท่านั้นแหละรู้เรื่อง
stadium stadium
สเตเดียมเลยเหรอ
เฮ้ยคนมันน้อย
เมื่อวานมึงก็พูดอย่างนี้
เฮ้ยคนมันน้อย stadium อ่ะ
เมื่อวานมึงก็พูดอย่างนี้
เฮ้ยเชื่อกู
จริงเหรอ
เออจริง
เมื่อวานมึงพูดเลยว่าไม่มีคนลงหรอกแหมไม่มีคนลงว่าแม่ใครบอกว่าไม่มีคนลงว่าฉัน
ไหวเหรอ
เนี่ยมึงดูตอนกลางร่มเลยมึงตอนกลางร่มเลย
แม่ ไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมข้างๆเราเต็มเลยจัดเห็นไหม เนี่ยข้างหน้าเราก็มีเนี่ยทางซ้ายเราก็มีเนี่ยเต็ม
ไม่ม
เอ้ยเอ้ยี
เลย
มันมีซ้าย น่าจะตีหนึ่ง
คนเดียวนี้ แล้วก็มีข้างหลังเรามันลงไหนก็ไม่รู้อ่ะแต่ลงอันนี้ก่อน
เออ
โดนเก็บหมดตีแน่เชื่อกู
เฮ้ย มีสองที่มีสองที่
สองที่ไหนไม่มี
มีหลังเรามีหลังเรากูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันไล่
เชี่ยกูมีลูกเกี้ยมกูมีลูกเกี้ยม
ไอ้เชี่ย texture ปืนไม่โหลด
<laughs> โอ้ยอุ้ย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ
ไอ้เชี่ย
ไอ้เชี่ยบอสในกาก เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
โกโกโกมาล้มแล้วมาล้มแล้วมาล้มแล้ว แตก
สวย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 
<laughs> ลูกซอง100 เมตรว่ะโคตรโหดเลยอันนั้นบอทป่ะนะ
บอดหรือเปล่า มั่นใจเหรอเอาดีๆนะ เฮ้ย M24 ว่ะ
หมดอะ
เฮ้ยไอ้บอสใช้ดาคุณออเปล่า
ไม่ใช้
ใช้พึ่งคาเปล่า
ปืนดินั่นน่ะ
น่าสนใจ
ปืนกล
มันน่าจะเข้า stadium ไปแล้ววะ
ก็กูอยู่ใน stadium เนี่ย
เอ้านี่ stadium ไม่ใช่เหรอ
มันมีนะเว้ย
เราก็อยู่ stadium ไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมีตัวใน stadium มึงระวังนะเว้ย
ยิงตายไปแล้ว
กูว่าจัดไปตัวว่ะ
โอเค รถไม่ใช้ไง
นั่นสินะ
เอาไว้ยิงไกลอ่ะ
เอา SKS มาใช้เด้อ
เนี่ยกูถือ
มี scope ไหมเพื่อน
นั่นน่ะ
ตะขบอะไรอ่ะ
เอ้ย ไม่ต้องละได้คูณ6แล้ว
เฮ้ยเชี่ยตกใจ
ไอหมอนี่เดี๋ยวกูยิงไส้แตกหรอก
หมวก
อุ้ยไอ้เหี้ยมันมีตัวนี่แต่ตกใจหมด
เฮ้ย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  ไอหนึ่งตายไอหนึ่งตาย
โอ้โห
หนึ่งตรงไหนหนึ่งตรงไหน
กูตายไอ้เหี้ยมันอยู่
กูไม่รู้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 
ข้างล่างเลย
มันอยู่ตรงไอ้มอสมันอยู่ตรงว่ามันรู้ของอยู่เว้ย
อยู่ข้างล่างเลยเหี้ยเดินผ่านไอ้หนึ่งไปเมื่อกี้ ล่างเลยไอ้ที่มันอยู่ตรงนั้นตั้งนานไอ้สัตว์ตรงนั้นอ่ะ โอ้โหใครจะไปเห็นว่า
เจอนอกเป็นนี้ไปเจอ
เอาป่ะป่ะหนึ่งเอาป่ะหนึ่งเอาป่ะ
เอา
ดูดีแล้วมันแอบมุมไม่ใช่เนี่ย แสดงว่าไอ้นั่นน่ะคนในตัวที่กูยิงไป
กูอ้อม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 
นี่เรามาซ้ำมึงเลยเหรอวะบอส
มันซ้ำมึงเลยอยู่ตรงนั้นน่ะเดินผ่านกูเดินผ่านมึงแป๊บเดียวแล้วกูก็ตายเลยโผล่มา
มันใจร้ายเกินไปละ
ระวังนะเว้ยมันจะอยู่แอบมุมไว้อะไอ้นั่นน่ะเช็คดีๆ
นี่มันอยู่ข้างใน ไอ้หนึ่งยิงดิไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งยิงไอ้หนึ่ง
เห็นปะ
มันจะตายแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันอ้อมไปหลังมึงมันอ้อมไปหลังมึงตรงนู้นตรงนู้นเออยิงไอ้มึงไอ้หนึ่ง
ด้านหลัง มันอ้อม
ไอ้หนึ่งข้างหลังมึง
เนี่ย
หลังกูไหนอีกวะ
มันอยู่บนหัวมึง
เต็มเลย
มันหลายหลังยังวะเหี้ย
เฮ้ยลงนี่แล้วเปล่า
ชิบหายแล้วยังโหลดไม่เสร็จเลย
เอาเล ย
ดาวเฮ้ยแต่มันตามกูแต่มันตามกู
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่โหลดไม่เสร็จ
แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ยโปนมันลงอะไรเนี่ยทำไมมันคนลงเยอะจังอะ
กูยังไม่เห็นคนโดดเลย
ไอ้เหี้ยกูเห็นเต็มเลยเนี่ย
กูไม่เห็น
เปลี่ยนเส้นทางยังเปลี่ยนเส้นทางยังทันเลย
ข้อมูลกากไอ้สัตว์ยัดแม่
กูไม่ได้กะกูปรับสุดเลยไอ้เหี้ย
คอมมึงมันกากไอ้สัตว์
กูไม่เห็นใครเลยกูอยู่ข้างหน้ากูไม่เห็น
ไม่เห็นคนจริงเหรอ ไม่เห็นใครจริงอ่ะ
กูอยู่ข้างหน้ากูไม่เห็น
ไอ้เชี่ยปอนเต็มเลย
ไหน
กูบอกแล้วเต็มเลย
กูโยกย้ายละบาย
ลงบ้านนี้ลงบ้านนี้นี่บ้านนี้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 
กูก็ยอกย้ายแล้ว แล้วเจอกัน
บ้านนี้บ้านนี้
บ้านนี้ของมึงก็มีคนลงนะ
ไม่มีมันลงมวยมันลงค่ายมวยกัน
แล้วมันถึงอย่างไวเลย
อุ้ย ยัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาข้างหน้ามีรถนะ ถ้าเราจะขับถ้าเราจะชิ่งอ่ะ
เออ รุด
รุดเลยเข้าไปยิงรุดเข้าไปยิงไปเลยเข้าไปยิงไปเลยกูอะไร
ชิ่งไหม กูไม่มีปืนไอ้เหี้ย
กูก็ไม่มีมีแต่คูณหก
โอ้ยกู มีของแต่ง
กูมีของแต่งเหมือนกัน
ไอ้ของอุ้ยเฮ้ยไม่มีปืน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูได้คากูได้คากูได้คาแล้ว
กูไม่มีปืน
กูไม่เล่นนะกูไม่เล่นนะกูจะหนีนะ
กูไม่มีปืน
กูไม่รู้กูจะหนี บาย
ไอ้หนึ่งไปขับรถมาที่หนึ่งไปขับรถมาหนึ่ง
หนีทำไม
แล้วทำไมต้องเป็นกูอ่ะไอ้เหี้ย
สู้ได้
กูไม่มีปืนกูมีแต่คูสโคป4 2 อันแล้วเนี่ย
ไม่มีปืนอ่ะต้องวิ่งต้องไปขับรถ
มา
ตัวเบา
กูมี เฮ้ยกูได้ปืนแล้วมา
ตัวเบาไง
ไอ้เชี่ยมันไม่สู้กันหรอข้างในอ่ะ
ไม่อยู่ค่ายมวยอ่ะเราจะเอาเข้าค่ายมวยเลยป่ะ
เอ๊ะมันเราต้องใส่ ออกทำไม
ก็นั่นแหละเราจะเอาที่ค่ายมวยก่อนป่ะ
เอาเลยเหรอไหวเหรอ
ก็ได้นะ
แล้วตายหมดทำไงอ่ะ
ฮะ
ถ้าตายหมดโอ้ย
บอทเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่กูยิง มันอยู่ค่ายมวยมันอยู่ค่ายมวย
บอทแล้วมันอยู่ค่ายมวย ชาร์จค่ายมวยเลยไหม
แน่ใจอยู่
หรือจะหนีหรือจะเข้าหรือจะยังไงฮัลโหล
แต่มันมีหลายตัวนะแต่ยังไม่เห็นยิงกันเลย
เฮ้ยกูยิงโดนไปตัวหนึ่งกูยิงโดนไปตัวหนึ่ง
เอาสโคปสี่ป่ะสโคปสี่ป่ะ
เอากูเอาไอ้ปอนกูเอาไอ้ปอนเก็บให้กูด้วยเก็บให้
มาแล้ว กูมีอยู่กูมา
เก็บ เออเก็บให้กูเก็บให้กู
กูอยู่กับมึงเนี่ย ก็กูอยู่กับมึงนี่
ไหนวะ เออเอามา
เนี่ย
อ๋อขอบคุณครับพระเจ้า อ๋อเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เชี่ยไม่โดนไอ้เชี่ยโคตรกากเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยงั้นเรายึดบ้านนี้เป็นที่ตั้งเลยนะ
ตั้งเหี้ยอะไรมึงตายนะบ้านมันไม่มีเหี้ยอะไรป้องกันเราเลยนะ
นี่ไงกูได้ที่แล้ว
เหมือนมีคนโดดหน้าต่างมาหากูเลยว่ะชิบหายละ
กู
เอามึงเหรอ
เฮ้ยมันชาร์จบ้านเรามันชาร์จบ้านเรา
ใช่เหรอ
เออ
ไหน
อุ้ยกูไอ้เชี่ยกูล่วง
หลังบ้าน เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยมันจะยิงแม่นอย่างวะโอ้มันสองตัวหันมาพร้อมกันมันยิงอัดเข้าหัวกระบาลกูเลย นี่ยืนรุดของอยู่เห็นปะ
กูบอกแล้วมันชาร์จบ้านเรา
ออกมาแล้วป้อนโดดออกมาแล้ว
โอ้โหไม่ตายได้ยังไงวะ
เนี่ยเห็นปะ มันยิงอัดเข้าหัวมึงเลยมันยิงแบบไอ้เหี้ยมันยิงกันไอ้นี่จังว่ามันเด้งเข้าหัว
เฮ้ยมันไม่ตายได้ยังไง
แล้วกูโดดมาคนเดียวเหรอ
มึงไม่ตามอ่ะมึงไม่ตามอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยมีที่หนึ่งมีที่หนึ่งข้างเรา
ไม่ใช่ตีเดียว
มันยังจะลงอีกเหรอ
อ๋อวอเตอร์ วอเตอร์เหรอ
เยอะเลยด้วย
มันลงมาพร้อมกันเลย
วอเตอร์นะวอเตอร์นะวอเตอร์นะ
ตาม
เออวอเตอร์
เออ
มีใช่ปะ
วอเตอร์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 
วอเตอร์วอเตอร์
เราเปลี่ยนไปทันแล้วเราเปลี่ยนไปทันแล้ววอเตอร์วอเตอร์เลย
โอ้
โอ้ไอ้เหี้ย
กูว่าเปลี่ยนเถอะเพื่อนไปทางขวาเปลี่ยนซ้าย
กูเปลี่ยนไม่ทันแล้วบอส
ไอ้บอสเปลี่ยนไม่ทันแล้ว
เอ้ยบอสมันลงขวาเว้ยมันไม่ได้ลงตรงเราเรารู้เลยเรารู้เลย
อ๋อใช่เหรอโอ้ได้
เออ มันไปลงโกดังกันเว้ย
เออบนลงตัวกูเนี่ยเหี้ย
เออมันลงกับกูเนี่ยไอ้
เนี่ยตรงกูไม่มีเว้ยมัน ไอ้เชี่ยมันลงหน้ากู
เข้าห้อง
บอส
ไอ้หนึ่งปืนไอ้หนึ่ง
หมวก
ปืนที่ไหนวะไอ้หนึ่งปืนไอ้เหี้ยกูเจอแต่กระเป๋า
ไปแล้ว
ไอ้หนึ่งเจอกู
เฮ้ย ไอ้ขี้ VSS เอามาคุยเลยวะ
กูมีระบบควันกูไปแล้ว
อ้าว ทำไมอ่ะ
ใช้ได้
เฮ้ยก็ไม่มีปืน
มาใช้ก่อนมาใช้ก่อนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยไอ้บอส จริงจังไม่มีปืนไม่มีปืนมันอยู่
อะไรวะเพื่อน ไม่มีปืนไงก็ไม่มีปืน
เชี่ยมันอยู่หน้ากู เนี่ยมันอยู่หน้ากูเลย เฮ้ยปืน
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
บอสมันอยู่หน้าเรามันอยู่หน้าเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปลี่ยนปืนเถอะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าบอสตรงมากูตรงมากู
เออเห็นแล้วแล้ว
ช้าเลยไหมช้าเลยไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 จะเล่นเลยเหรอ
เออช้าเลยไอ้บอสล้มละไอ้บอสยิงน็อกละ
VSS VSS ไปแล้วกระสุน10 นัดมาดิอุ้ยตกใจเกือบยิงมึงเลยสัตว์
พี่บอสหนูเจอในโถงมันมีปืนกระบอกหนึ่งอ่ะ
เออพี่บอกก็เห็นแล้วเว้ย
เดินผ่านไปเลย
เอามามันนี่อะไรเอาไม้หมดก่อน ไอ้ชิ้นนี้ก็ VS
ไอ้ชิบขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อย
กูไม่มี
สุนพี่บอสก็ม
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
ี
เฮ้ย
อะไรอะไร
จะมีแต่สไน
กูฆ่ากูฆ่ากูฆ่ากูยิงมันกู
อะไร
SKS ยังพอได้อยู่
ยิงมันกูยิงมัน
ไอ้ชิ้นนี้ไม่มีอะไรเลย
ไป
กระบอกละ10 นัด
โกดังไหมโกดังมันไหมโกดังมันไหมโกดังที่มันลงก่อนหน้าเนี่ยน่าจะมีของนะ
ไม่รู้ดิตรงกูไม่มีเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไงสไน เอามา
มีแต่ปืนเคาะไอ้เหี้ยไม่มีอะไรรู้อยู่
เฮ้ยค่อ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 ยตามกันนะค่อยค่อยตามกันนะ
เออได้
จะค่อยๆตามแล้วกูอยู่คนเดียวฮัลโหล
นิ่งดิ
ก็มึงรีบไอ้เหี้ย
กูค่อยๆตามไง
ใจเราต้องคอย cover กันไอ้เหี้ย เดี๋ยวเจอพวกรีบซ้ำศพเราอดเล่นเลยนะเว้ย
เอา
เอ้ยเอ้ยมันชุบได้ถ้ามึงไม่ตายก็หมดอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเอ้ยมีคนโดดมีคนโดดหน้ากู
กู
คนโดนผมไป
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
นั่นน่ะอาร์คน่ะพี่บอส
ดูด
ไม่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 ใช่มึงไม่ใช่มึง
ไม่ใช่กู
เออมันมี
ไอ้ปอนไอ้ปอนกูรอซ้อมมึงอยู่
ข้างหน้าเว้ย
เฮ้ย
หรือมึงวะ
กูไอ้เหี้ย
ยิบยิบ
เย็ดแม่ไอ้หมอนี่
ลี
รู้เลยรู้เลย
เฮ้ย
รู้ศพ
ระวังทางซ้ายนะอย่าไอ้นี่เดี๋ยวเป็นเหมือนเมื่อกี้โดนยิงซ้ำไปเลยสัตว์มุมโคตรกาก
อุ้ยดาวคุณออฟ
เฮ้ยแต่ตอนนี้แต่ตรงนี้ไม่มีเสาสัญญาณคืนชีพใช่ไหม
ใช่ใช่มีเมียนะเห็นปะ ข้างหน้าที่มันเป็นสีฟ้าๆส่องแสงอะ
เห็นตีนะ
เสียงจีนเพื่อนที่บอสเมื่อกี้
โอ้ย
ของเต็ม
นี้
ของแต่งเรา
ดีกว่าปะวะ
ไอไปโกดังหน้ากับกูหน่อยกูไม่อยากตาย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บอส
ตรงไหนตรงไหน
เหี้ยกูนึกว่าเสียงเพื่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงกู ลงตรงนี้เลย
ไอ หนึ่งมาหนึ่ง
เรียบร้อยแล้วกูตายแล้วเพื่อน
ชุบได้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 แต่อย่าตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันวิ่งอยู่ในโกดังมันวิ่งอยู่ในโกดังมันวิ่งอยู่
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเสียงเพื่อน เออมันวิ่งอยู่ในโกดังมันวิ่งอยู่ในโกดังเหี้ยกูก็นึกว่าเสียงเพื่อนไอ้เหี้ยยัดแม่ ไอ้เหี้ยเพื่อนยืนวิ่งอยู่ข้างๆกูกูก็นึกว่าเสียงเพื่อนเลยสัส
ไอ้ปอนไอ้ปอนเล่นเลยปอน
เล่นเรื่องนี้อะไรล่ะกูยังไม่เห็น
เอ้า
อยู่ข้างใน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 
มันเลย
กูนึกว่ามึงเห็น
มีตัวเดียวเมื่อกี้ที่กูเห็นมีตัวเดียว
กูนึกว่ามึงเห็นมาแล้ว
กูยังไม่เห็นเลย
ระวังในมุมนะเว้ยมันอาจจะแอบมุมเว้ย
เฮ้ยนี่
ไอ้
ไอ้เชี่ยหนึ่งไอ้เชี่ยหนึ่ง
smoke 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 อย่าเพิ่งชุบ smoke
มึงชุบมึงชุบกู
ชุบไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้หนึ่งมาจับกู
ไปเร็วไปเร็ว
ไอ้หนึ่ง
ชุบได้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  ไอ้หนึ่งทางซ้าย มันวิ่งเข้าบ้านมันวิ่งเข้าบ้าน อย่า
เก็บชิปเนี่ยเก็บชิปมันอยู่ตรงศพเพื่อนไว้หนึ่ง
เพื่อนมันเหรอ
เออมันอยู่ตรงศพเพื่อนมันเลยที่มึงยิงอ่ะ เนี่ยข้างหน้ามึงอ่ะนี่
เออซ้ำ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 
ไอ้หนึ่งไปหิวก่อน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 
หลบหลบหลบไอ้หนึ่งหลบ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 ไปปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง ปั๊มยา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  ปั๊มยายิ้วบอกปั๊มยาปั๊มยาสิวะ
เฮ้ยแล้วกูต้องคืนชีพพวกมึงยังไงวะ
มึงต้องวิ่งไปเก็บชิปพวกกูก่อนที่ศพกูอะ กับศพไอ้บอสอะ
อ่าโอเคโอเค โอเคโอเค
ระวังนะมันยังมีอยู่แถวนี้อีกตัว
ไอ้เหี้ย
มีก่อ
หนึ่งแบบแม่งลั่นหัวกูมันเน้นๆน่ะมึงดูเลย
เออเหี้ยนี่มึงยิงเพื่อนตัวเองไอ้สัตว์แม่
อุ้ยมันยิงแบบหมวกกูแตกอะ
เดี๋ยวไปเก็บไปเก็บ ระวังนะเว้ยมันอาจจะดักมึงอยู่ก็ได้ดูดีๆเดี๋ยวกระบาลแตก
กูละเงยกับไอ้เหี้ยหนึ่งไอ้สัตว์เน้นๆกูเลย
ยิงหัวเพื่อนตัวเองเย้หมอนี่
กูบอกแล้วกูรอซ้อน
ซ้อนหน้าพี่มึงไอ้เหี้ยกูเล่นคนที่หกเลยสัตว์
ทำไงวะ
อยู่ข้างๆไอ้ตรงเนี้ยกดไปเลยเข้าไปใกล้ๆ
ป้างหัวแตก
เฮ้ย
มึงถนัดมุมมองนี่เหรอ
เวลาบอกกูชอบใช้มอนนั่นไง
โอ้ 180 วิเพื่อนทำใจเลย2
เอาวะ
นาที3 นาที3 นาที
เออและมึงโดนกระทืบแน่บอกเลย
ถ้ามึงตายกูเกิดไม่ได้นะ
จริงปะเนี่ย
จริง
ใช่
อ่างั้น3 นาทีใช่ไหม
ไอหนึ่งรถขวา
<laughs>
มันไปแล้วมันไปแล้ว
อะไรวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีคนขับรถมา
ถ้ากูหลอนหมด กูหลอนหมดแล้วเนี่ย
ไอ้หนึ่งนั่นข้างหน้ามันก็สไนนั่นน่ะดับคุณออฟ
กู ไม่เล่นละ
ไอ้หนึ่งจับสไนปุ๊บตายปั๊บ
มึงรู้ป่ะกูมีไอ้นั่นเด้อปืนคกด้วยนะเว้ย ในตัวกู
มึงเอามาทำเหี้ยอะไร
ไม่เราจะไปไหนจะไปไหนเข้าวงดีกว่าไหมพวกมึงไปโดดในวงได้ปะ
มึงก็อยู่ในวงนี้
ไม่กูไม่ได้อยู่ในวงดูดิโคตรไกลเลย งั้นเดี๋ยวกูหารถแล้วกูไปวงนะ
เออไม่ไงพวกกูต้องโดดวงอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูเจอคนกูเจอคน
เฮ้ยไอ้หนึ่งตายไอ้หนึ่ง
ไอ้หนึ่งยาไอ้หนึ่งยา หนึ่งมันจะวิ่งเข้าสายมึง
ไอ้หนึ่งวิ่งตรงๆอย่างนี้ตายเพื่อน
เข้าไปข้างในหนึ่งเข้าไปข้างในหนึ่งเข้าไปข้างในวิ่งตรงเออ
ยิงสวนแม่งเลยไอ้เหี้ย
หนึ่งยิงสวนมันดิหนึ่งยิงสวนมัน
ไอ้หนึ่งยิงไอ้หนึ่งไม่เอาปืนดิไอ้หนึ่ง
หนึ่ง
มึงเล่นอะไรวะเนี่ย ความเห็นที่เหี้ยปอนไม่เห็นคนบ้านแม่เต็มเลยสัส
สเตเดียมไม่มีคนไอ้เหี้ย
นั่นแหละเว้ย